สวัสดีจ้ะทุกคน ป้าจุรีเองนะ วันนี้ป้าจะเล่าให้ฟังว่า ป้าทำยังไงให้วัยเกษียณกลายเป็นวัยแห่งความฝัน พร้อมหรือยัง ลองยกนิ้วโป้งให้ป้าด้วย โห เยอะเลย งั้นไปกันเลย ย้อนไปสามปีก่อน ป้านั่งในคอนโดเล็กๆ มองตึกสูงในเมือง แล้วกลัวว่าเงินเก็บจะหมด ชีวิตเหมือนสมาร์ทโฟน แบตใกล้ตาย แต่ทุกอย่างเปลี่ยนเมื่อป้าเจอหนังสือ คิดแล้วรวย ของนโปเลียน ฮิลล์ แปลโดยคุณกมล แสงทองศรีกมล จากสำนักพิมพ์ ซี Education หนังสือนี้จุดไฟในใจป้า ป้าฝันอยากมี ใจดี คาเฟ่ คาเฟ่เล็กๆ สไตล์มินิมอล ที่ทุกคนมานั่งยิ้ม ถ่ายรูปลงอินสตาแกรม ป้าบอกตัวเองว่า จุรี เธอทำได้ แล้วลงมือเลย ป้าเริ่มจากศูนย์ เรียนชงกาแฟกับเด็กวัยยี่สิบ ฝึกทำเค้กช็อกโกแลตสูตรคุณแม่ เจอปัญหาเพียบ เครื่องกาแฟพัง เค้กไหม้ ลูกค้าบ่น แต่ป้าไม่ยอมแพ้ เพราะหนังสือบอกว่า ทุกความล้มเหลวมีเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จ ป้าปรับสูตรเค้ก ใส่ครีมชีส ขายหมดเกลี้ยง ป้ายังชวนทีมสุดเจ๋ง พี่สมยศทำบัญชี ป้าสุออกแบบร้าน น้องแนนทำโซเชียลมีเดีย วันเปิดร้าน ลูกค้ามาเต็ม มีเด็กมหาลัยบอกว่า เหมือนบ้านย่า อบอุ่นสุดๆ ป้าดีใจจนน้ำตาจะไหล นี่แหละ ความรวยในใจ ทุกคน ความฝันเริ่มจากความคิด ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ลองนึกถึงสิ่งที่ทำให้ใจยิ้ม แล้วลงมือทำเลย ถ้าชอบเรื่องป้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามช่องป้าด้วยนะจ๊ะ อยากสนับสนุนป้า กดลิงก์ Buy Me a Coffee ได้เลย มาคุยกันที่ใจดี คาเฟ่ กินเค้กฟรีด้วย